วันนี้เซิร์ฟก็เลื่อนเวลานะเพื่อนๆจาก8โมงนะครับมาเปิดเป็น9โมงนะครับ อัปเดตใหม่คุกกี้2ตัวครับตัวแรกนะครับจะเป็นคุกกี้ราชินีน้ำแข็งนะ เหมือนเดิมครับการันตี250นะครับ ตัวที่2ครับจะเป็นคุกกี้ดอกปุยฝ้ายนะครับ อัตราการ drop นะครับ 1.440% ครับส่วนราชินีมานิ้วเหมือนเดิมครับอัตราการ drop น้อยมากนะครับ 0.054% นะ
The next day.
มาเพื่อนๆไม่เสียเวลาครับมาสุ่มกันนะครับตอนนี้มี 67,983 เพชรนะครับแล้วก็พิมพ์ตัดนะผมสุ่มพิมพ์ตัดก่อนแล้วกัน มาถึงก็เกลือเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ไปกดข้ามเลยนะครับ เฮ้ย ได้เศษคุณป้ามาสวยครับ คุณป้าผมได้อัพดาวแล้วนะครับ มาครับ มาตู้สุ่มดอกปุยฝ้ายนะไป โอเคมา2ตัวครับ ตาแดงแบบนี้ครับเกลือครับ กดข้ามเลยครับมาแบบนี้ เหลือ7เศษนะอ่ะเดี๋ยวขอสุ่มทีละเศษแล้วกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับขอเร่งความเร็วนะ ไปเร่งไปเลยยาวๆ ได้แต่เศษเกลือแล้วเพื่อนๆ ตัวนี้ตัวอะไรนางฟ้า อะโวคาโด เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะเพื่อนๆเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยตัวใหม่ สวยครับได้น้องแกะมาแล้วนะครับสวยสวย มาแบบนี้ก็ดีอยู่นะ สวยครับได้มาแล้วนะครับ1ตัวก็ออกนะครับเนี่ย <laughs> ไปต่อ บิ๊กลูส
A few moments later.
มาครับเพื่อนๆในเวลาสุ่มเพชรแล้วนะครับตอนนี้มี 67,000 เพชรนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มให้หมดเลยนะไปโลแรก ตาแดงครับ ผมขอเร่งเวลาคูณ2แล้วกันนะ เผื่อคลิปจะยาวไป ไปโลที่2ครับสวยอีปิกมา สวยครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวอะไร ขอเป็นตัวใหม่ได้ป่ะราชินีอ่ะ <laughs> ราชินีนี่โอกาส drop น้อยนะครับ 0.054% นะถือว่าน้อยมาก ไปยาวๆ ตัวแรกนี่ออกเยอะเลยเนี่ยใหม่แล้ว นักกล้าม ไปตัวนี้แหละ ตัวอะไรเอ่ยตัวนี้ รสนม <laughs> โอเคครับรอบนี้ได้รสนมมานะไม่เป็นไร ต่อครับเพื่อนๆตาแดงกดข้ามเลยครับ ไปครับต่อครับ ตาแดงอีกแล้วกดข้ามเลย มาสองหัวครับ ตาแดง น้องปุยฝ้ายไม่ออกเลยเนี่ย <laughs> เกลือจัด ตาแดงอีกแล้ว โอ้โหเฮ้ยนางฟ้าทะเลมา3เศษ อย่างเกลือเพื่อนๆ ไป มา2ตัว โอเคสวยครับ epic มาครับกี่ตัวเอ่ยรอบนี้ โอเคมาตัวเดียว กดไปเลยสตรอเบอรี่ ตัวนี้เลยราชินีจงมา สมุนไพร <laughs> ตัวใหม่ไม่มาเลยครับเพื่อนๆได้มาแต่เศษนะ ไปต่อครับ มา2ตัวครับ สวยครับ epic epic กี่ตัวเอ่ยตัวเดียว ผมว่า rate ยากอันเนี่ยราชินีเนี่ย ขนาดตัวธรรมดาน้องปุยฝ้ายยังไม่มาเลยนะ มาแค่1ตัวเองตัวนี้แหละปุยฝ้าย มาแล้วครับ ปุยฝ้ายมาแล้วนะ อ่ะได้มา2ดาว ไม่สิ1ดาวดิ ได้มา2ตัวก็1ดาวนะ ไปต่อครับ เหลือ 43,000 แล้วเกลือ เกลือจัด ดู rate ดีเพื่อนๆ <laughs> rate อย่างเกลือ เกลืออีกแล้ว โคตรเกลือเลย ไปครับเหลืออีก10รอบนะ ตาแดง ต่อครับ นะ เกลือ ผมขอเร่งเวลาแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปสวยครับ epic นะ โอเค2ตัวสวยสวย เผื่อลุ้นตัวหิมะนะราชินีหิมะนะ โอเค ตัวนี้ตัวเล็กเอ้ย ลุงอามอน <laughs> นกเลดจัด ดอกปุยฝ้ายนี่ไม่มาเลยนะมาแต่ตัวนอกเลดนะครับ ตัวที่2โอ้โหเอเปโซ นานแล้วตัวนี้ มาคู่กันเลย ต่อครับ โอเคตาแดง อ่ะ สวย ขอเป็นราชินีหิมะนะราชินีหิมะ มาตัวเดียว ว่าไงตัวนี้ พอมด อัศวิน แครอท มาละมาละตัวนี้ ตัวอะไรเอ่ยเฮ้ยทำไมมืดๆอ๋อลูกเกด ลูกเกดนี้ก็ตัวซ้ำไหมเนี่ยผมได้5ดาวเต็มแล้ว ต่อครับ เกลือมาแบบนี้ ไปต่อครับ สวย epic รอบนี้ ขอราชินีน้ำแข็งนะ มาตัวเดียว ราชินีน้ำแข็งต้องมาแล้วแหละ หัวหอม ตัวนี้ตัวอะไร โอเคไม่เป็นไรครับได้ตัวใหม่มานะ ได้เป็นน้องแกะมา โอเคอยู่โอเคอยู่ น่าจะ2ดาวแหละ โอ้โห 70,000 เพชร2ดาวอะ อย่างเกลือเลยเพื่อนๆตัวใหม่ แต่ได้ตัว epic ซ้ำเยอะนะครับอ่ะตาหวานอีกแล้ว มาครับมาตัวเดียวอีกแล้วครับ ขอเป็นราชินีหิมะได้ไหมเนี่ย มีลุ้นครับเพื่อนๆไม่เป็นสีฟ้านะ ตัวรีเจนนี้ต้องเป็นสีฟ้านะ ไปต่อครับโอ้โหตาแดง กดข้ามเลยครับตาแดงแบบนี้ เหลือ 10,000 เพชรสุดท้ายครับ3รอบ ตาแดงอีกแล้ว กดเลยครับ epic epic สวยสวยสวยมีลุ้นครับ มา ตัวอะไรเอ่ยโอ้โหสลามเซอร์เบต ไม่อยากได้เลยตัวนี้คือ5ดาวแล้วนะครับ ตัวซ้ำมาอีกแล้วไปเหลือครั้งสุดท้ายแล้วครับ epic หรือเปล่า epic ขอเป็นราชินีหิมะนะ ขอลุ้นหน่อยขอลุ้นหน่อย ราชินีหิมะ จงมาจงมาจงมา โอเคอะโวคาโด ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ราชินีมะ ไม่ใช่นะครับ ลาเต้ <laughs> ไอลาเต้นี่ก็ผมไม่ได้ใช้แล้วนะ แต่ยังไม่ถึง5ดาวนะครับเพราะผมไม่ได้ใช้นะตัวนี้ โอเค ก็เกลือนะครับ ไม่รู้จะได้ถึงหรือเปล่านะ ผมว่าได้ประมาณ2ดาวนะ 70,000 เพชรได้2ดาวเพื่อนๆคิดดู อ่ะเดี๋ยวลองอัพดูนะครับ น่าจะไม่เกิน2ดาวแหละดูทรงแล้วเพราะได้ไม่กี่ตัวเอง อ่ะ2ดาวจริงด้วยเพื่อนๆ 70,000 เพชรได้2ดาวอ่ะอย่างเกลือเลย นั่นไง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ